พัฒนาความสวยเบลล่าราณี ชื่อของนางเอกลูกครึ่งเบลล่าราณีกลับมาเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์อีกครั้ง การพูดถึงและถกเถียงกันสนั่นโซเชียลเป็นประเด็นหน้าเก่า อีกทั้งยังมีการแชร์ภาพเปรียบเทียบอดีตปัจจุบันที่เผยให้เห็นพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด โดยมีการเปิดเผยว่าหน้าเก่าของเบลล่าเป็นคนตาคม ตาจิก และมีความเป็นฝรั่งเยอะมาก แต่พอมีการปรับแต่งแก้ไขในส่วนของจมูก และตาก็ทำให้ใบหน้าของเบลล่าดูสวยหวาน soft ลงอย่างเห็นชัด กลายเป็นสาวหมวยอินเตอร์สุดๆ เอาเป็นว่าจะสวยจะปังแค่ไหน วันนี้เรามีภาพ before and after มาฝากกันไปชมให้เห็นชัดๆกันเลย โดยเพจดังเผยว่า เอเล่าว่าเบลล่าเป็นคนตาจิกตาคม เหมือนจิกตาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ตาแบบนี้เป็นนางเอกไม่ได้ แล้วจมูกก็เป็นจมูกฝรั่งที่มันโตไป ต้องทุบออกเพื่อให้มันเรียว ตาก็ต้องทำให้ตาเล็กลง เพื่อเพราะว่าเป็นนางเอกสายตาจะต้องซ่อนความรู้สึก เบลล่าทำกับหมอไทยซึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อ เพราะว่าหมอคนนี้เป็นคนขี้งก และก็คิดแพงที่สุดในประเทศไทยแล้ว เดี๋ยวจะกลายเป็นโปรโมทให้ เพราะเอเขาจ่ายตังค์ไม่ได้ส่วนลดด้วย ตอนที่เอไปบอกหมอว่าอยากทำให้ตาเล็ก หมอว่าเลย แล้วก็ไล่กลับบ้าน จะไม่ทำให้ เพราะว่าตาสวยอยู่แล้ว ไปทำให้เล็กลงทำไม พอเออธิบายว่าน้องจะเป็นนางเอกสายตาต้องซ่อนความรู้สึก ตาเบลล่าเหมือนตาคมอยู่ตลอดเวลา เหมือนเลือกตาตลอดเวลาทำให้ไม่เหมาะกับการเป็นนางเอก หมอเลยยอมทำให้ ทำเอาแฟนๆมาคอมเมนต์มากมายเช่น ก็นึกอยู่ว่าทำไมตอนนั้นหน้าฝรั่งมาก งงอยู่ว่าลูกครึ่งอะไรหน้าเหมือนคนไทย ออกหมวยด้วยซ้ำตอนนี้ มองไปมองมาบางมุมคล้ายนุ่นวรนุช แต่มีความฝรั่งเข้ามาปนนิดๆ เราโลกสวยไงนึกว่าแต่งหน้าเอา คนสวยทำอย่างไรก็สวยค่ะ แบบเดิมก็สวยน่ารักแบบฝรั่งสวยมาก ฉันชอบเบลล่าสุด โชคดีที่ได้เล่นบทนางเอกถึงขั้นมาเป็นตัว top ของช่อง พี่เอตามองขาดจริงๆ ตอนน้องยังไม่ทำก็สวยนะ แต่ไม่มี charisma ไม่มีเสน่ห์ดึงดูด พอที่จะเป็นตัวแม่ ทำมาแล้วคือดีมาก กอไก่ล้านตัวเลย บวกกับน้องใจบุญช่วยคนอยู่ตลอด คนก็เลยยิ่งเอ็นดู ใดๆพี่เอควรเป็นเอเย่นพาคนไปทำ เพราะมองขาดจริงๆ